สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ความฝัน
แอมนะคะท่านผู้ชม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะนะคะอยู่กับ
มาถึงแล้วครับ <chuckles>
บ้าวแอมเลาะทงนะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้ก็นอนอยู่นี่แหละเมื่อนี้ผ้ามา
ครับ หาพ่อเตี้ย
ค่ะ
อยู่ที่ช่องเม็ก
อืม
อำเภอสิรินธรครับต่อเขตฝั่งลาวทั้งผลเป็นฝั่งลาว
เอาบ่
ครับผมฝั่งลาวไม่ได้ภูเขาเลยครับข้ามไปทั้งผล
อืมใช้มองไกลบ่
ทั้งผลก็สิเป็น ออกไปนี่ประมาณสามกิโลครับ
โอ
สามกิโล้ออกไปออกไปจากผลละครับสามกิโลทางไงครับ
อันนี้ละสองเมกบ่เคยมาจักเถือพี่น้องเลยนะคะ
งวดวังหันนะครับ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าแปดครับทั้งล่างทั้งบนเป็นเลขขึ้นในใบใหม่
อืม
เป็นห้อยตัวเลขเห็นชัดเจนเลยครับงวดนี้ได้สามตัวครับเดี๋ยวถ้าถามพ่อเตี้ยเบิ่งครับว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่สิขึ้นอยู่ตัวเก่าบ่นะครับกำลังใส่เสือมา
ได้แล้ว ถือว่าเข้ามาเป็นโค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับผมครับผมโค้งสุดท้ายเลยครับ
พี่น้องจะได้ก็ขอบคุณนะคะบ่าวแอมเลาะทงนะคะ
ครับ
ที่เพิ่นได้พาเฮามาติดตามตัวเลขนะคะ กับคุณพ่อเตี่ยนะคะ
พ่อเตี้ยเขื่อนสิรินธรนะครับ
คุณพ่อก็อาจจะยางสาในจังน้อยพี่น้องเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ
ครับเป็น
ครับ
รอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
อยู่เฮือนบ่ได้
ฮ้อนคือกันหมดนี่เนาะ
ฮ้อนคือกันเบิด
นึกว่าฮ้อนอยู่บ้านผมบ่แม่นเนาะ
เป็นคือกันเบิดจังหวะ
ครับ
ทุกปีคือศาสตร์มันสงกรานต์ฝนตก
ครับ
ปีนี้ห่อนแห้งเนาะพ่อเนาะ
มูนี้แห้งอันสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์มันได้
โอ้
สามองศานะ
ความร้อน
โอ้
สี่
ครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเลยตัวนี้
สิบสององศา เกาะกระแสไอ
ครับเกาะกระแสเลยครับ
ความห่อนตัวนี้
อันอยู่
พี่ครับ
ทั้งอันเชียงใหม่นั่น
เชิญทั้งพี่ครับพี่บุญธรรม
ครับ
เจตังครับเชิญทั้งพี่ครับมาตั้งอันนั้น
มาทางพี่
อยู่ทั้งเชียงใหม่นั่นสี่สิบสี่
ครับเนี่ยทั้งพี่ทั้งพี่เลยครับ
ครับ
มันจะกว้างไหม
ครับจังกว้างจังกว้าง
มูนี้อัน
ก็มากับทองมีนะครับ
อีสาน อีสานตอนล่างนั่น
คุณทองมีนะครับเมื่อวานก็ได้ไปพักที่บ้านเพิ่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่พักและข้าวปลาอาหาร
สี่สิบสาม
คร
นะครับ กับับ่าวแอมนะครับ
บ สบายสบายครับผม
เพิ่นก็เลยพามาตามตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อเตี้ยนะครับ เจอแล้วนะครับพ่อเตี้ยสิรินธรนะครับ แขนเป็นยังพอ
เป็นนั่นนี่ยังนะเพิ่นเอิ้นนี่ยังล่ะกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
อ๋อครับ
เส้นเลือดตีบ
ครับพ่อพ่อเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาบอกโชคบอกลาภเนาะครับเนาะเฮาทำงานบ่ได้เพิ่นน่าจะอยากจะซอยเหลือ
ดอกกันนั้นมันเป็นนั่นมันเคยได้สุปี
ครับ
ดอกย่อคุณคำเป็น
แน่ดอก
ได้สุปี
ค่ะ
ย่ออีกบ่ครับบัดนี้
ค่ะ
บ่มัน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 เป็นดอกนะ
ดอก
ถ้ามัน
โอ้
ย่อเป็นดอก
เป็นดอก
โอ้ดอกย่อ
ถ้าดอกย่อเป็นดอกนี่เคยได้สุปี
ครับ
ดอก
ถ้า
ปีนี้เป็น
งอก
ปีใดมันบ่เป็นดอกนี่บ่ได้
บ่ครับ ปีนี้เป็นบ่ครับ ปีนี้
เป็นสองซ่ออยู่หั่น
โอ้ แสดงว่าจะมีโชคบ่พ่อ
ตั้งสิมันผมด้วยมันสิมันได้ละ
ครับ
ส่วนมากบ่ได้ซื้อหรอกผมน่ะแม่งแต่ยายซื้อ
ก่อน
มีแต่เห็นบ่พ่อ
น้ำกันน้ำกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเห็นอยู่ กับอันขั้นฝันก็บอกเพิ่นนะ
โอ้
เจ้าซื้อเอาเด้อเลขตัวนั้นตัวนี้ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็เอาโลดได้หั่น
คุณยายผดวาอยู่
นั่งเทื่อก็เราก็ได้สองหมื่นกว่าก็ก็มีแต่ละงวดนั่น
ป้าคือหมาน
ครับ
เราได้น่ะ
แท้พ่อคือหมานแท้
นั่งเทื่อก็หมื่นกว่านั่งเทื่อก็สองก็มี
ค่ะ โอ้ เอฟ ซี เดินทางมาไกลอยู่เด้พ่อกาฬสินธุ์เด้นี่
โอ้มาไกลแท้
มาไกลอยู่ค่ะกะเบ้าแอมเพิ่
ครับ
คันแม่นเรา
นว่าโอ้มีตัวดีเนาะ
ถ้าแม่นเราเอานั่นบ่
ค่ะ
สามร้อยจังสี่นี่เราก็ได้แล้วสองหมื่นแล้วเนาะ
ค่ะพ่อ
นั่งเทือเราก็เมียนเอาได้เทือละสามร้อยเทือละสี่ร้อย
สุดยอดเลยครับ
โอ้
เราบ่ย่านนะเพิ่น
เมียนเลยทันทีเลย
ห้อยแปดร้อยแล้วเอามาได้
โอ
สุดยอดเลยครับแมน
้
ตัวละแปดร้อยตัวละห้าร้อยเคยถือมาแล้ว
แมนแมน
ใจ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 
ครับ
เราใจเถืองของเราอยู่
ใจเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ครับ
แต่ว่าคันงวดได้บ่ถือข่อยขอเงินเจ้าแน่เลยนะ
ครับครับครับ
<laughs> ไปยังจะมาขอบ่
ครับ
ขอเนี่ยไปใส่เขาเนี่ยเขาให้เส้นนะ
ครับ
ขอเงินเจ้าแน่แถวไรมันเลยเอาแปดพันแล้วว่ะเออเอาก็เอาว่ะก็เลยเอา เอ ที เอ็ม ให้พ้นไป
ครับ
อืม
เพิ่นก็ไปเอามาไปใส่หนี้เขา
ค่ะ
ครับ
ถ้าบ่ใส่เขาบ่ให้เส้นอีกไร
ครับ
มันต้องใส่เขา
ค่ะ
จังว่าเราจะอุ้ยใจคัก
อันถึงจะงวดติดแล้วค่ะคุณพ่อคะ
หวยเราสองงวดซ้อนมาได้เนี่ย
อืม
งวดแปดหนึ่งหันเราก็ได้เลขการ
งวดเบาแอมมาตามก็ได้เก้าแปดงวดว่าหัน
อืม
เก้าแปดกับเจ็ดเก้า
งวดมื้อหนึ่งหันเราก็ได้กันเก้าแปด
เข้าบนล่างเลยติ
แต่ว่า
เราบอกตรงๆเลยได้
พ่อ
แต่ว่าเราบ่
ครับแม่นแม่น
เออเรา
อยู่มาตามแล้วอยู่งวดว่าหันได้เก้าแปด
เรา
บอก
เราบ่บอกกันอันใดเราบอกว่ามักตัวนี้แล้วเราว่ามักเก้าแปดแล้วว่าเนาะเราฝันแนวนั้นแล้วว่า
เราบ่อยู่ ค่ะ ฝัน
เลขฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เรียกฝัน
แม่น
คุณแม่หยังก็ค่ะซื้อเพิ่น
คุณแม่สมหมาย
แม่สมหมาย
คุณแม่สมหมายก็คือเข้าทั้งบนและล่าง
อืม
ครับ
แม่น
ของคุณพ่อนี่เลขไว้ไหม
เรียกแม่ใหม่เขา
นี่ใบไม้เขาทั้งบนทั้งล่างคือกัน
โอ
อืม
ค้รับ
คุณพ่อดวงเฮงคุณแม่ดวงเฮงตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าหันบ่ได้ซื้อหรอกผมนั่น
มีแต่
ค่ะ
เป็นหยังจังบ่ได้ซื้อโอ้
มีแต่เมีย
มีแต่ภรรยาซื้อ
ข่อยซื้อก็แล้วเจ้าพุ่นน่ะ
ครับ น้ำกันเนาะครับ
แต่แต่ว่าหันบอกเพิ่น
อืม
ครับ
เจ้าซื้อเอาเด้อตัวนั้นตัวนี้
ค่ะ
เที่ยวเที่ยวหนึงหันมาให้ซื้อตัวละสามสิบบาทเด้อว่า
ค่ะ
อันเที่ยวมันออกสองสี่นั่น
ค่ะ
ฟัดตัวสามร้อย
ครับ
ค่ะ
ว้ายแล้วว่าเราเห็นงานอยู่ผู้ใดอยู่อนุรักษ์ผู้ใดผู้เนี่ยข้า
ค่ะ
ครับ
เลขออกตัวไรเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาสองสี่ท่านว้ายข่อยได้สามร้อยเพิ่นว่า
โอ้
พวกหมู่เฮ็ดงานนำกันอยู่พุ่นพวกหัวหน้าพวกนั้นเขาน่ะขอกินเบียร์
ค่ะ อืมค่ะพ่อ
ขอกินเบียร์แล้วอันได้เงินเรียกแต่เสียมาให้ดอกเพิ่นว่าพอดีเนี่ยหมู่แรกมาเขาก็มาจ่าย
อืม
จ่ายแล้วบ่เทื่อนแล้วไปเฮ็ดงานแล้วก็ให้เขาคนละสองร้อยสองร้อย
ค่ะ
ให้เขาซื้อเบียร์กินพวกหัวหน้าพวกเมียหัวหน้าน่ะ
ก็เพิ่นโชคดีเพิ่นก็ใจบุญเนาะครับเนาะ
ห่วยเราแนวนั้น
ทำบุญต่อเลย
ถ้าเราถือเราบ่แพงนะ
อืม
ครับ
แล้วก็ปล่อยอันเลยเอาซื้อให้ผู้นั้นผู้นี้กินผู้เฒ่าขอก็ซื้อให้กิน
ค่ะ
มันก็บ่เบิดหลายดอกเนาะเบิดซ้ำสี่ห้าสิบบาทนี่ก็บ่นั่นดอกให้ผู้เฒ่า
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เราเราว่าข่อยฝันแล้วเราว่า
เพิ่นฝันแล้วบ่พ่อ
เพิ่นฝันแล้วเพิ่นบอกอยู่ว่าหกเก่าเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกแต่ซ้ำน่ะนะ
บอกมาแล้ว หกเก้า
เออแต่ก็เราฝันแนวใดก็บ่จักกับเราคือกัน
อื
เพิ่นบอกเพิ่นโตมาแค่นี้บอกครับ
แม่น
ชุดเดียวนี่ห้างเดียวนี่
ตัวเดียว
หกเก้าบ่พอ
แม่นครับ
ครับ
งวดที่แล้วคุณแม่ให้บนรางเลยกับความฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่น
พ่องวดนี้คุณแม่บอกว่าฝันแล้ว
เออเพิ่นว่าฝันแล้วเพิ่นว่าให้เพิ่นว่าหกเก่าเพิ่นว่า
ได้มาแล้วหกเก้านะคะท่านผู้ชม ฝันมือวันไหนพ่อ
ตัวนี้ก็แต่หลายมือล่ะ
อืม
เนี่ยตัวเราก็บ่อยู่เนาะ
ปกติแม่เป็นคนฝันแม่นบ่คะคุณพ่อ
เราก็เอาการเลื่อยอยู่ได้ล่ะ
อืม
เที่ยวมันออกกันศูนย์สาม
ค่ะ
เราก็ว่าเราฝันว่าศูนย์สามเราว่า
อืม
เราเขียนใส่กระดาษไว้ซื้อให้ข่อยในเด้อนี่แล้วว่า ก็บ่แม่นนั่นดอกเส้นเขา
ซาฟังนี่คือออกตรงๆพ่อแต่ละงวด
แม่น
เข้าตรงๆเลยบ่ค่ะ
ก็ซื้อให้เราตัวหนึ่งสองร้อย
อืม
แต่ว่าเพิ่นไปร้อยอีกก็แม่อื่นอีก ร้อยหนึ่งอีก
ค่ะ
งวดนั้นก็ได้สาม
โอ
ได้สองห้มื่นเอ็ด
หมานเนาะพ่อเนาะ
ก็พ่อได้อยากได้กินหย่อนอยู่ได้
งวดนี้ได้แล้ว แม่เตี้ย โอ้พ่อ
พ่อเตี่ย
อันพ่อเตี้ยแม่
เตี้ย
เพราะติตัวนี้เลขของแม่สมหมาย
สมหมายเป็น
แม่สม
ครับ
ตัวนี้เลขของแม่สม
หมาย
อ๋อ
หมาย
งวดที่ผ่านมานี่เขาจ้าจ้าจังๆว่าซั่น
ครับ
แม่สมหมายบอกพ่อเตี้ยว่าฝันดีแล้วได้หกเก้าแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ เพิ่นว่าได้หัวเก่าเพิ่นว่า
ค่ะ แสดงว่า
หัวเก่ามันก็เขากับเลขเพิงเนาะ
ครับ
ค่ะ
ฝันแม่นทั้งสองคนเลยเนาะ
เลขเพิงอันสิบหกห้าหกเก้าหก
อืม ค่ะ
เพิ่งมาแต่ไสพ่อ
เลขผมฝันตี
โอ้พ่อฝันเอง
คุณพ่อก็ฝันอีก
อ่า
ฝันว่าจังไดเนาะ
ฝันว่าได้ไปเอาเพิงกับหมู่ ต้นเดียวสามห้าง
ค่ะ
จังว่าเพิ่นตีให้ว่าอันเก้าสามมันว่าก็เลยมาเสียงมึงเก้าสามบัดนี้
ครับ
เสียงมึงเก้าสามผมมาฝันอีกเลยบัดนี้
ฝันแนวใดอีกครับบัด
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดบวก
ครับ
ได้บักหลายหนึ่งก็ได้มาตีเด็กเห็ดบวกบัดนี้
ครับ
เห็ดมันก็เก่าอันบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ อันเห็ดบวกไป เก็บเห็ด เก็บมันก็เก่า
เก็บเป็นเก้า
เออ เห็ดก็เป็นห้า
เฮ็ดเป็นห้า
เออปวกมันเป็นแปด
ครับ
บวกเป็นแปด
เออ ก็เลยมาตีเก้าห้าแปดตัวเก่านะ
เก้าห้าแปดบ่พ่อ
ตีเก้าห้าแปดตัวเก่า
ครับ
ก็สิซื้อตัวนี้ล่ะลองเบิ่ง
อันนี้คุณพ่อเตี้ยฝันเองบ่ครับตัวนี้อืม
อ่า แม่นครับก็
เลขฝัน
ครับ
เก่าสามเชียงมึงเก่าสามฝันว่าได้เก็บเห็ดเนี่ย
พ่อเตี้ย
ก็เลยสิลองเบิ่งตัวนี้อีกนะ
ครับ
จะว่าคืออยู่วะ
คือครับคือคือ
อาจจะเป็นตัวเก่าก็ได้
ครับ
เนาะ
ครับผม ลองเบิ่งครับ
สองตัวของพ่อว่าจังไดครับตัวหนึง
เก้าสาม
เก้าสามนะพ่อเนาะ
เก้าสาม
คุณพ่อเอาเก้าสามไปเสื่องแล้วก็ฝันว่าได้
อืมก็เลยฝันดี
รับเห็ดปวก
อืมฝันเลยเป็นเก็บเพชรปวก
อ่าฝันว่าได้เก็บเห็ดปวก
ก็ได้แล้วเลขเขาแล้วล่ะพ่อ ฝันได้เก็บเห็ดเนาะ
หรือ หรือเก้าสามสิเป็นลาง
ครับ
ห้าห้าแปดสิเป็นบน
ครับ
ครับ
ก็มีส่วนแม่นบ่ล่ะ
ครับตัดเลนเอาครับ
ค่ะ
เออ
ห้าแปดแปดห้าเก้าห้าห้าเก้าครับ
เอามันด้วยแล้วสามตัวด้วยเนี่ย
ค่ะ
เอาสามตัวเลยบ่พ่อ
ผมว่าท่านเดีย
เน้นตัวใดพ่อ
อันสามตัวบนเด้ ตัวนั้น
เก้าห้าแปดนี่บ่พ่อ
เก้าสาม แม่นเก้าสามนั่นล่างอะ
เน้นๆบ่ค่ะ
บ่เทื่อเพิ่นเป็นไห้
ครับ
ค่ะ เด้อพี่น้อง
มันก็เอาแน่บ่ได้เนาะ
ค่ะเลขของคุณแม่สมหมายน่ะก็
เก้าห้าแปดแล้วก็เก้าสาม ของคุณแม่หกเก้านะ
หกเก้า
หกเก้า
คะ
หกเก้าครับ เอฟ ซีถามหาหลายครับ
ค่ะ คุณแม่สม
เลข
หมอ
หมาย
แม่สมหมาย
ฝันเลยเด้อค่ะหกเก้าค่ะ คุณแม่บ่อยู่เนาะค่ะเนาะ
หวยเราบอก เราบอกสองปวง
ไปธุระ
ครับ
ค่ะ
เที่ยวก้อนนี่
เดี๋ยวก่อนบอก
แอดมินกำลังจดตัวเลขครับเอฟ
สองหางเท่านั้นค่ะ
ซี เนาะ
ค่ะ
เราบอกซ้ำนั่นแล้วก็ห่วย
มากันหลายช่องครับเอฟ
ค่ะ
ซี
เขาให้เล่าตัวล่ะ
เจ๊ตังคนภูไทยครับ
ค่ะ
บุญธรรมนำโชคครับทองมีสามดาวครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ
บ่เห็น
มันนี้ก็ได้มาตามความฝันของ